หนึ่งสวัสดีจ้าพี่นิด Channel มาแล้วเด้อจ้านะคะ วันนี้นะคะพี่นิดนะคะ จะมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการออมเงินนะคะ เทคนิคขายดีต่อไปคือการออมเงินค่ะนะคะ วันนี้ถ้าเราหาเงินจากการขายของออนไลน์มาได้หรือเราค้าขายอะไรก็ช่างค่ะนะ เป็นความรู้ที่แต่ก่อนเราก็ขายของอะไรเราไม่เคยรู้ค่ะนะคะ เรามารู้ช่วงที่นี่แหละเจอแม่คุณสิตา แต่เฮ้ยมันพยายามเก็บแล้ว แต่มันก็ยังไม่ได้แต่ต่อไปนี้แหละขายของออนไลน์ได้พี่ก็จะแบ่งเงินออนไลน์เก็บไว้ค่ะ จะไม่ใช้เลยค่ะนะคะทุกคนเพื่อ จะทำให้เรามีเงินเก็บ อันนี้ไปเรียนรู้มาเอามาแบ่งปันเด้อมาเด้อต่อไปนี้เราสั่งตัวเองให้ตัวเองมีเงินเก็บนะคะ หลักล้านเลยนะทุกคน อืมเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นน่ะ ให้เรามีเงินเก็บจากการขายของออนไลน์ แต่เขาบอกว่าให้เรารู้สึกว่าเรามีแล้ว มันจะทำให้เรามีความสุข วิธีการเก็บเงินที่พี่ไปเรียนรู้มา จากพี่พอนะ เป็นดารานะ วันนี้เราหาเงินมาได้เท่าไหร่ ให้เราเก็บสิบเปอร์เซ็นต์น่ะ ออมแรก ออมเพื่อค่าใช้จ่าย กินเที่ยวทำบุญ แต่ไม่ใช่ซื้อของแบรนด์เนมต่างๆ ซื้อซื้อของของฟุ่มเฟือยนั้นไม่ใช่ ออมไว้ค่าบ้านค่ารถ ค่าใช้จ่ายต่างๆ สอง ออมไว้เพื่ออนาคต เพื่ออนาคตเราอยากได้อะไรบ้างอ่ะ เราก็คิดรวมเลยว่าจะเอาเท่าไหร่ เราต้องหาเงินมาเก็บไว้เท่าไหร่ขออภัยที่กินด้วย พูดด้วยเด้อพี่น้อง สาม ออมไว้เพื่อเรียนรู้ เพิ่มความรู้ใหม่ๆ เพราะว่าบางทีอ่ะโลกโลกมันเปลี่ยนไป เหมือนเราอยากมีความก้าวหน้าทางธุรกิจอะไรเงี้ย อืม เราก็ต้องออมไว้ ดีกระซิงอ่ะ พี่เคยไปดู เขาสอนนะ เงินส่วนหนึ่งที่เก็บไว้อ่ะ เก็บไว้เลี้ยงคนที่เขาประสบความสำเร็จ คนเพื่ออะไร เพื่อเราจะได้ความรู้จากเขาว่าทำยังไงถึงจะประสบความสำเร็จเหมือนเขา สาม เก็บไว้เพื่อ เหมือนเหมือนที่คนรวยเขาทำกันซื้อซื้อที่ดิน ซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เทรดหุ้นหรือ ออม ออมอะไรนะ ออมสินอะไรต่างๆอะไรเงี้ย ซื้อทองอย่างเงี้ยค่ะ เท่าไหร่แล้ววะ <laughs> ต่อมา ออมไว้แบบ คิดก่อน คิดก่อน ทำบุญทำทาน ตามที่เราต้องการ ส่วนที่ออมให้แม่ พี่ พี่เก็บไว้ออม เพื่ออนาคตนะ อืม ก้อนเดียวกัน แล้วก็ออมอีกอย่างหนึ่งคือ ออมให้รางวัลตัวเอง ถ้าสมมติว่าเนี่ย เราขายของออนไลน์ไปเรื่อยๆ เรามีเงินเยอะๆมากขึ้น เราจะซื้ออะไรให้ตัวเอง หนึ่งในสามเดือนเนี้ย ถ้าสมมติว่าหนึ่งในสามเดือน <coughs> เรามีเงินเก็บเยอะๆ หลักแสนเงี้ย หรือหลายหมื่น เราจะซื้ออาหารเสริมดูแลตัวเองไหม เพื่อจะให้เราอายุอายุยืนอะไรอย่างเงี้ย ทองอ่ะเป็นของมาที่หลังอ่ะอย่างอื่นเลยนะ พี่อยากได้อาหารเสริมค่ะถ้าพี่หาเงินได้ ได้หมื่นขึ้นอ่ะ พี่ซื้อเลย อาหารเสริม ดูแลร่างกาย ที่บอกตัวเองเลยว่า ถ้าเราหนึ่งในสามเดือนนะ เรามียอดขายแบบเนี้ย มีมีมีเงินเก็บเท่านี้ฉันจะซื้อมาดูแลเธอเลย ทุกคนปกติพี่กินแอปเปิลดีท็อกเอ็กดุมเนี่ยก็ว่าดีเลยนะแต่เมท็อกอ่ะ โห แต่ประโยชน์เยอะมากอ่ะ ต้องตั้งใจขายสบู่นาดาละ นาดาขายง่าย <coughs> ใครที่สนใจสบู่นาดาล้างหน้าสั่งซื้อสอบถามได้นะคะ สิ้นเดือน ของเข้าอีกเข้าอีกเยอะค่ะ จะสั่งมาอีกห้าสิบก้อนค่ะ พี่ไม่เคยกลัวขายไม่หมดขายหมดทุกอย่าง เป็นคนขายอะไรก็ขายได้ โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องหน้าเรื่องอะไรเงี้ย มันเหมือนเราอะ เล้าโลม จิตใจลูกค้าได้ ให้เขามาซื้อ พี่ได้มีประสบการณ์ในด้านการขาย และทำงานด้านการบริการ กินแบบจะได้ มานานหลายปี บวกกับการขายของออนไลน์ ปีนี้จากจากวันนี้ไปพี่ขอแบบประสบความสำเร็จอะ ทุกวันนี้สั่งจิตให้ตัวเองบริหารเงินให้ดีอะให้มีเงินเหลือเก็บ นอกจากขอให้เราหาเงินเก่งๆ มะเขือเทศมีประโยชน์นะแต่เวลากินทำไมมันกินไม่ได้วะ ไปก่อนเด้อพี่น้องบ๊ายบายสวัสดีจ้า